ทันทีที่มีข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หลายคนรู้สึกโศกเศร้า แต่อีกหลายคนก็เริ่มรู้สึกกังวลค่ะ เพราะสิ่งแรกที่นึกถึงคือต้องงดงานรื่นเริง งดกิจกรรม งดการแสดง แล้วคนที่ทำมาหากินด้านนี้จะอยู่ยังไง ไม่ใช่เพราะเขาไม่จงรักภักดีนะคะ แต่เพียงอยากรู้ค่ะว่าจะมีการจัดการการถวายการไว้อาลัยอย่างสร้างสรรค์ได้หรือไม่ โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจนั้นหยุดเดิน ซึ่งวันนี้คำตอบของคำถามนี้เริ่มปรากฏขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ อย่างพัทยาเป็นตัวอย่างที่สวยงามของพลังใหม่แห่งการไว้อาลัยค่ะ เมื่อมีประกาศออกมาว่าเทศกาลพลุนานาชาติปี 2568 ปรับรูปแบบใหม่ ภายใต้ชื่อแสงแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจนิรันดร์ ซึ่งรายละเอียดงานคร่าวๆ ก่อนเริ่มโชว์ ผู้ชมจะร่วมยืนสงบนิ่ง1นาที ตามด้วยการแสดงโขน ศิลปะที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงอนุรักษ์ไว้ด้วยพระราชดำริ และปิดท้ายด้วยพลุแห่งแสงที่ไม่ใช่เพื่อความบันเทิง แต่เพื่อเทิดพระเกียรติและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ใช่แค่พัทยาเท่านั้นนะคะ ที่จังหวัดสุโขทัยก็เป็นตัวอย่างของการจัดงานที่ได้เกิดขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าได้ปรับเปลี่ยนงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟได้อย่างเหมาะสม แม้ว่าจะไม่มีเสียงพลุดัง แต่ยังเต็มไปด้วยแสงเทียนการตกแต่งที่สวยงาม และการแสดงที่ยังคงกลิ่นอายวัฒนธรรมไทยโบราณ และยังมีตลาดโบราณร้านค้าที่ยังสามารถให้พ่อค้าแม่ค้าขายของได้อีกด้วย รวมถึงมีการไว้อาลัยโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมจุดตะคันถวายอาลัยด้วยค่ะ ทั้งนี้เองนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ได้ประกาศชัดค่ะว่า อย่างงานลอยกระทงนั้นไม่งดค่ะ แต่เปลี่ยนคอนเซปต์เป็นลอยกระทงไทย ไทยคารวะลัยพระแม่ของแผ่นดิน โดยขอให้ทุกจังหวัดนะคะ ปรับโทนงานให้เหมาะสม เพื่อเชิดชูพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวง เป็นการไว้อาลัยที่เปี่ยมด้วยศิลปะ วัฒนธรรม และความภูมิใจในความเป็นไทย ส่วนทางด้านภาคประชาชนนะคะ อีกเสียงหนึ่งที่สะท้อนได้อย่างน่าสนใจก็คือคุณอั๋นภูวนาถพิธีกรและนักสื่อสารมากความสามารถค่ะ ที่ออกมาเสนอแนวทางต่อภาครัฐค่ะว่า การไว้อาลัยไม่จำเป็นต้องหยุดเศรษฐกิจ เพราะความเศร้าสามารถถ่ายทอดได้ด้วยความสร้างสรรค์ ผ่านกิจกรรมโดรนโชว์หรือนิทรรศการแห่งความทรงจำในรูปแบบ In the Memories of หรือ Celebration of Life ให้คนไทยทุกคนได้รำลึกถึงด้วยหัวใจที่ยังคงสร้างสรรค์ ผลลัพธ์การไว้อาลัยอย่างสร้างสรรค์นี้คือยังคงความสง่างาม ผู้คนยังคงออกมาร่วมกิจกรรม ธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและการท่องเที่ยวก็ยังหมุนต่อไปได้ ทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของความเคารพที่งดงาม และไม่ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นต้องหยุดชะงัก